วันนี้นะคะเรามาทำอะไรตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณหมอแอ๋วมาทำอะไรตรงนี้นะคะ วันนี้เลิกงานเร็วนะคะ กลับมานะคะก็อาบน้ำนะคะ อันนี้หน้าสดๆนิดนึงนะคะ ถ้าใครเห็นก็อย่าตกใจอย่าตื่นนะคะ ห้ามตื่นเด็ดขาดนะคะ ห้ามตกใจนะคะ <laughs> คนไหนเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ ทักทายกันได้นะคะ
แล้วอย่าเพิ่งกดไลค์นะคะสีหน้าสด
แต่แบบว่า อย่าเพิ่งตื่นกันนะคะ สวัสดีน้อย อันนี้นะคะเพื่อนเรานะคะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ส่วนฉันเองค่ะ
สมาคม
<laughs>
<laughs> นะคะ หล่อนก็ตัวเล็กๆนะคะ
เพื่อน
ชื่อน้อยนะคะเพื่อนเรานะคะ
เพื่อนฉันมาส่งมาไลฟ์สดให้ด้วย
นะคะ
ลูกค้าใครสนใจก็ทักมานะคะ
คนไหนสนใจก็ทักมานะคะ
ยินดีรับใช้บริการค่ะ
น้อยฉันต้องอยู่ทางนี้ โทษนะคะ ข้ามเพื่อนเลย
เลย
ตอนนี้นะคะ เราก็
ฉันมีผักสวยๆนะจ๊ะปลอดสารพิษจ้า
มีคนเข้ามาชมแล้วเนี่ยเพื่อน มีหนึ่งคนน่ะ
กับอะไรก็อร่อยทำอะไรก็อร่อยผักฉันน่ะ อร่อยทุกเมนูนะคะ
รอหมอแอลคนสวยคุณสุพจน์แสนสุนนท์ <laughs> น้อย สวัสดีค่ะ คุณสุพจน์ ขอบคุณนะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาหาเพื่อนเรานะคะ สี่คนชมแล้วน้อย ตื่นเต้นจังเลยอะ <laughs> นะคะ ห้าคนชมแล้วขอบคุณนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้คุณหมอแอลด้วยนะคะ ช่องหมอแอล ชาแนลค่ะ <laughs> น้อย นี่นะคะเพื่อนเรานะคะ ถึงแม้ว่า
อยู่กับธรรมชาติ
เราจะคนละอาชีพแต่เราก็เป็นเพื่อนกันได้นะคะ อันนี้ก็เพื่อนก็อันนี้นะเป็นอะไรนะ เกษตรกรนะคะ นี่ <laughs> เป็นเกษตรกรนะคะ
<laughs> เกษตรกรเต็มตัวค่ะ
แต่เราเป็นเพื่อนกันได้นะคะ เราไม่แบ่งชนชั้นวรรณะนะคะ คุณพิทักษ์มณีขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ <laughs> หน้าสดนะคะ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเยอะนะคะ หน้าสดก็จะประมาณนี้นะคะ ห้ามตกใจเด็ดขาดนะคะ
หน้าสดก็สวยเพื่อนฉันน่ะ
อะไรนะคะ
หน้าสดก็สวยเพื่อนฉันน่ะ ไม่ต้องตกใจหรอก
<laughs> หน้าสดก็สวยนะคะ เพื่อนเราก็ชมกันเองนะคะ นี่นะคะ เขากำลังทำอันนี้นะคะ
กำลังเก็บผักส่งลูกค้าค่ะ
กำลังเก็บผักส่งลูกค้านะคะ
ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่อุดหนุนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผักปลอดสารพิษเนาะ
จ้า
คุณน้อย
ผักปลอดสารพิษนะคะ
ทักทายกันได้นะคะ ผมก็จะเพิ่งสระผมมาใหม่ๆนะเพื่อน ผมเราสวยนะ
สวยดีมันไม่ตากแดดเหมือนผมฉันไง
อืม อืม <laughs> ฉันก็ตากแดดเหมือนกันแล้วเวลาฉันออกนอกพื้นที่น่ะเธอ
<laughs> ก็แค่ไปดูคนไข้เนาะ <laughs> จะเหมือนเรา เราตากแดดทั้งวัน
ทักทายกันได้นะคะนะคะ นี่ไงเขากำลังเก็บนะคะ เขากำลังเก็บผักนะคะ เพื่อนกำลังเก็บผักนะคะ มือก็สั่นๆนิดนึง <laughs> นะคะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ยามเย็นนะคะ
ยามเย็นสบายสบายจ้า
ยามเย็นนะคะ สบายๆนะคะ น้อยน้อยต้องมีมีกระตั้งได้น้อย เพราะว่ามันปวดขา
นั่ง
มันต้องเธอต้องมีกระต่างเลย
ไม่เป็นไรฉันทนได้
ไม่เป็นไรเพราะฉันทนได้ ซีทนได้จ้าเพื่อนเรานะคะ
ฉันทนได้ขอมีแค่ลูกค้าก็พอค่ะ
<laughs> นะคะ น้อยก็บอกว่ามี
เป็นไร
นะคะ หล่อนก็เราก็มาสนับสนุนเพื่อนเรานะคะ เพราะว่าปลอดสารเคมีนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูรอบๆสวนผักของเพื่อนนะคะ
ไปเบิ่งมากอันนี้
หมากอันนี้เหรอ
สวยมาก
นะคะ ติ้ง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  <laughs> ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ ดูอะไรเนี่ย ดูหมากอันนี้นะคะ นี่นี่นี่ดูหมากอันนี้นะคะมะเขือเทศนะคะ <laughs> วันนี้นี่ เรากลับบ้านเร็วนะคะ เราไม่ได้อยู่เวรนะคะ ไปไหนแล้วคุณนิพนธ์ไปไหนแล้ว คุณสุพจน์ไปไหนแล้ว <laughs> ไปแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> นะคะ
แต่มันเข้าไปเข้าไปเบิ่งบุปิดจริง
เพื่อนก็ไปติดตามเราหน่อยนะ ไปกดติดตามให้เราหน่อยนะ
เราปึก
เราปึก
คนติดตามเธอนี่นะ
ไม่ปึกหรอกไหนนะ สมุทรสาครชัดเจนค่ะคุณหมอ ชัดเจนนะคะ ปิ้ว <laughs> นะคะ วันนี้เราก็จะสบายๆนะคะ เราไม่ได้เครียดนะคะ วันนี้นะคะ เพราะว่าเรา เรา เลิกงานแล้วนะคะ เราจะไม่ไม่เครียดนะคะ
ผักบุ้งจ้า
เพื่อน
นี่ก็เปลี่ยนเป็นผักบุ้งแล้วนะคะ
เอกก็เปลี่ยนเป็นผักบุ้งแล้วนะคะ
สดๆจากสวนจ้า
น้อยหน้าฉันทำไมใหญ่กว่าหน้าเธอจังเลย
เอาก็เธอตัวใหญ่ก็สันนี่
<laughs> น้อย น้อยทำไมหน้าเราใหญ่จังเลย <laughs> หน้ากลมนะ อุปุอุปุอยู่
ก็น่ารักดีนี่
น้อย ทำไมเธอหน้าเล็กจังเลยหน้าทำไมฉันใหญ่จังเลยเอาผมมาปิดดีกว่า
<laughs>
เดี๋ยวเอาผมมาปิดก่อนนะคะ เพราะว่าเราหน้าใหญ่
จะปิดทำไมน่ารักจะตาย
คุณสุพจน์ค่ะเดี๋ยวหนูเอาผมมาปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณหมอเอาผมมาปิดก็เพราะหน้าใหญ่มากเลย <laughs> นะคะ คุณสุพจน์อยู่สมุทรสาคร อากาศเป็นยังไงบ้างคะ <laughs> ไม่ตอบ <laughs> ไม่ตอบจ้า
แต่ที่นี่อากาศดีนะจ๊ะ
ที่นี่อากาศดี อากาศเย็นเนาะน้อยเนาะ
จ้าอากาศเย็นสบายจ้า
อืม ตอนเช้าอะเนาะ
ล้อมรอบไปด้วยภูเขาเลยค่ะ
ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะคะ แบบอย่างสวยเลยอยากได้อยากยกไปไว้ที่บ้านจังเลยนะ ชอบปลูกอยู่แต่ว่า <laughs> ขุดแปลงบ่ค่อยงาม ถ้าผมมีเวลาขุดแปลงนะให้ได้ไหน
โอ้ยขุดแปลงนะจนเจ็บหอดสันหลัง
แม่น ขุดแปลงอะแปลงผักนะคะเราเราไม่ค่อยมีเวลาขุดแปลงอะ
มาขุดแปลงกลับบ้านไปนอนนอนไม่ตื่นเลย
แม่ อะไรนะ พี เอ็ม สองจุดห้า คุณหมอเอ้ยมาอยู่มาอยู่ทางนี้นะแบบโอ้อากาศดีมากเลยนะคะ อากาศดีมากเลยจ้า แล้วก็จะอยู่ในช่วงฤดูหนาว ช่วงนี้เนาะเนาะจะอยู่ในช่วงฤดูหนาวเนาะ
ช่วงฤดูหนาวยิ่งอากาศดีมาก
ใช่ค่ะ
ตื่นเช้ามาจะเป็นทะเลหมอกเลย
ตื่นเช้ามาเป็นทะเลหมอกนะคะคุณสุพจน์ค่ะ <laughs> นะคะ น้อยมีคนเข้ามาอีกแล้วนี่ลองให้คุณน้อยถือกล้องคุณหมอแอลจะได้ดูผอมลงน้อยอ่ะเธอถือกล้องฉันจะได้ผอมลง <laughs> เดี๋ยว น้อยเดี๋ยว
ฉันไปอยู่ทางนี้
เออเออฉันอยู่ทางนี้ใช่ไหมน้อย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยน้อยน้อยจะน้อยน้อย
เหี่ยผักฉันนะ
เดี๋ยวนะคะเหยียบผักเธอนะน้อยเดี๋ยว
เออจริงด้วยนี่นะฉันโตขึ้น
โอ๊ยฉันทำไมผอมจังเลย น้อยเออใช่ใช่ น้อยเขาพูด
แต่แต่อยู่ทางหน้าอยู่ข้างหลังก็เพื่อนหมอฉันสวยกว่าฉันอย่างดี
โอ้ยคนเราก็
อยู่ดีจะน้อยใจนะเนี่ย
เธอก็สวยเหมือนกันแล้วเธอก็สวยในต้นฉบับของเธอไงน้อยฉันก็สวยแบบภูไทยเธอก็สวยแบบสาวภูราว <laughs> น้อยคนดูกี่คนแล้วเธอ
ถ้าให้ถ้าให้น้อยถือกล้องนี่ใครจะเก็บผักให้ลูกค้านี่คะ
น้อย <laughs> เดี๋ยวฉันเก็บให้เดี๋ยวฉันเก็บให้เดี๋ยวคุณหมอแอบเก็บให้นะ เดี๋ยวนะ
ให้คุณหมอแอลเก็บใช่ไหม
น้อยเด็ดเอาเลยบอ
เด็ดเอาเลยจ้า
มือฉันดำแน่น้อยน้อยเอ้ย ฉันไม่ได้ใส่ถุงมือนะมือฉันยังแล่อยู่ ใครดูตั้งสี่คนน้อย น้อยเปิดเบิ่งดูใครเลื่อนเลื่อนดูหน่อยเลื่อนเลื่อนหน่อยเธอก็เลื่อนนะ
ทำไม่เป็นเนี่ย
นี่เธอก็เลื่อนดูมีหน้าอะไรนะเดี๋ยวนะลองให้คุณน้อยถือกล้องคุณหมอแอลจะดูผอมลงใช่เลยแล้วทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาก่อนอันนี้นะมีไว้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวน้อย
เยี่ยบุญมาเลยนะ
มีหน้าเออยังไม่เผื่อมีหน้าหมอแอลถึงสวยอ๋อ ขอบคุณค่ะ น้อยอ่านมึงดูน้อยสามคนชมขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมนะคะ
เออบุญมามันเข้ามาบอก
มีเป็นเบอร์ <laughs> เดี๋ยวมันไม่ได้อันนั้นมันอยู่ในเฟซอันนั้นนะคนเยอะไปเบิ่งกันดูแลสามีร่อน ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งอ่าน <laughs> สัญญาโมเทเอ็ดหนังสือ <laughs> นะคะเดี๋ยวนะ สามคนชมแล้วน้อยเขาไปหมดแล้วนะน้อย
ทำไมไม่ส่งฉันด้วยว่าฉันสวยน่ะ
<laughs> ชมเพื่อนเราหน่อยนะคะเดี๋ยวเราไปแปลงกายให้เพื่อนเรานะเอ่อวันนี้
จะให้ดูหน้าสดนะคะ
<laughs> น้อยน้อยพอ น้อย ไม่เป็นไรนะ ตัวเองก็สวยแบบตัวเองตัวเล็กไง เราตัวอ้วนไงอะนะ เพื่อนน่ะจะ
อย่าให้สันปล่อยผมมาแข่งกับคุณหมอแอ๋วนะคะ <laughs> สันปล่อยลงมานี่
น้อย ตกใจใช่ไหม คนดูกี่คนแล้วน้อยเขาไปหมดแล้วนะ แกอย่าปล่อยผมนะ
ไปหมดแล้ว
เห็นไหมแกถอดหมวกแล้วคนก็ไปหมดแล้วน้อย
เอา มือเธอจะดำมาฉันทำเอง
ไม่ดำหรอกได้อยู่
อย่างมันติดใจ
ได้อยู่ได้อยู่ นะคะ ขอบคุณนะคะ คนที่มาชม ใช่นะคะ คนไหนถือกล้องก็จะตัวอ้วนนิดนึงนะคะ แต่ถ้าคนไหน ถ้าคนไหนไม่ถือกล้องก็จะผอมนะคะ นะคะ อันนี้เพื่อนเรานะคะ เพื่อนเราไม่เก่าเลยนะคะ <laughs> อ๋อฉันปวดขาเพราะฉันอ้วน เขาจะไม่ปวดขาเพราะเขาตัวเล็กนะคะ เขาหุ่นดีนะ น้อยทำไมไม่ไปเอาทางนั้นหน่อย
ก็ทำทุกวัน มันไม่ปวดขาหรอกทำทุกวัน ไม่เหมือนคุณหมอ คุณหมออยู่กับเข็มยา
โอ้ยเรา
คุณหมอไม่อยู่กับหนานพักก็เลยไม่รู้สึกว่าปวดขา
เราก็
อยู่กับเข็มยาไง
<laughs> ไม่เราก็อันนั้นอยู่ไหน อยู่บ้านเราก็ปลูกอยู่นะน้อย แต่เราไม่ได้ปลูกเยอะขนาดนี้ไง เราก็ปลูกแบบพออันนี้ไง เราก็ปลูกแบบเป็นต้นนะนะเออเราไม่มีแปลงผักได้เราก็อยากมีเหมือนกันนะ
ปลูกกินนะใส่กระถางก็พอกินแล้ว
แมน แมน
อันนี้ฉันทำกินทำขายเหลือ เหลือกินก็ขาย แจกพี่แจกน้อง
เนี่ยแบบ <coughs> ขอบคุณนะคะ คนที่เข้ามาชมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้คุณหมอแอ๋วด้วยนะคะ อยู่ข้างหลังนะคะเห็นไหมมันจะเป็นภูเขานะคะ ข้างหลังเห็นไหมคะ จะเป็นภูเขานะคะ ข้างหลังจะเป็นภูเขานะ
เอามาโตะฉันนะเธอเหยียบ
ตอกอยู่ไหน ฉันเหยียบบ่เหยอ้ายตายแล้วเป็นโทษแล้ว
เธอตีอยู่
เหยียบตอกจ้า <laughs> เหยียบ เหยียบตอกน้อยแล้ว เนี่ย ขอบคุณนะคะ คนไหนที่เข้ามาชมนะคะ ถ้าไม่มีคนชมเราก็จะลงไลฟ์นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามเพื่อนเราก่อน เดี๋ยวนะทำไมเรามัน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 กลับหน้าไม่ได้เนาะ น้อย นี่ไปทางนี้
เอาอยู่บ่พักหอมมันสิเด็ดให้
เอาแล้วเนาะ เอาสิบบาท
เอา เอามือตำเจียว
หล่อนจะทำอันนั้นกินอยู่อันนี้นะ นี่ เห็นเพื่อนเราไหมเนี่ย ต่อไปพริกก็จะป่งขึ้นมาแบบอย่างเยอะเลยน้อยๆเนาะ
ตอนนี้กำลังพริกกำลังเติบโตจ้ะ
ตอนนี้พริกกำลังจะเติบโต นี่นะคะ วิถีชีวิตของคนบ้านเรานะคะ
ว่าเจนจะไปใส่มื้อนี้คือบุมาลิ้นสวนวะ
เพิ่นกายมือแล้วนะเมื่อกี้ค่ะ
อืม คือบุเวสวนวะ
กายมือแล้ว พักเพลอน้อยอันนี้นะ
ผักหวานใหม่นะบอ ผักชี ผักนี่แหละลูกอยู่นี่แหละ แต่มันยังน้อยอยู่นี่
ไลฟ์สดไปเรื่อยๆ เดี๋ยว เอฟ ซี เขามาเองครับ ขอบคุณนะคะ ไลฟ์สดไปเรื่อยๆนะน้อย
จ้า
ขอบคุณนะคะ เราจะไปให้ดูนะคะ ผักของน้อย
ก็มาต้นมักแตงมากนะโอ้ยลำคาญมันสร้างมาเลย
นี่นะคะ ปลูกเอง ปลอดสารเคมี ปลอดสาร เอาอันนี้นะน้อย อันนี้นะสลัดบ่น้อย
จ้า
อันนี้ผักสลัดนะคะ ของน้อย
สลัดยังไม่ยังไม่ออกเอาออกบง
ยังไม่ได้เอาไปเพาะ แล้วเธอจะไปไว้ตรงนี้บ่
จ้าที่ที่เตรียมพร้อมดิน
ที่ว่างๆเนาะ
มันใหญ่พอบงก็จะไปตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวเราก็จะเอามามาปลูกไว้ตรงนี้ อันนี้ก็เริ่มเก็บ อันนี้อร่อยมากเลยนะผักอันนี้นะ ผักกาดดอกบ่น้อยบ่ เขาเรียกว่าผักกาดดอก
จ้า
อร่อยมากเลยนะนี่นะ ปลูกน้อยเกินไปอันนี้นะ
บ้านเราอื่นว่าผักกาดดอก
อืม บ้านเราเขาเรียกว่าผักกาดดอกนะคะ แบบปลูกน้อยเกินไปอันนี้นะ อร่อยมากเลยนะ คุณหมอกินน่ะแบบลวกกินแบบโอ้อย่างอร่อยเลยอ่ะนี่อันนี้นะ อย่างอร่อยเลยนี่ กาดน้อยนี่นะ ผักกาดดอกนี่นะ อร่อยมากเลยนะ แบบ แบบมันปลอดสารเคมีนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ โอ้ยมาดูนี่สิ นี่ไง แต่ก่อนคุณหมอก็เคยปลูกนะอันนี้นะ เนี่ย เขือเทศค่ะ น้อยเขือเทศอะไรน่ะ
เขือเทศพวง
ตำบักหุ่งบ่
เขือเทศพวง
เขือเทศพวงนะคะตำส้มตำ
ตำส้มตำ
ขอบคุณนะคะ คุณ ซี ซี เอ็น นะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ให้คำแนะนำนะคะ ขอบคุณนะคะ นะคะ ต้นนี้ก็เยอะเลย แบบ อย่าง อย่างเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็อร่อยมากเลยนะคะ แบบกำลังดีนะคะ ผัก ผักกาดสร้อย ผักกาด อะไรนี่เขาเรียกว่าอะไร นะคะ อันนี้กำลังบ่มใหม่ อันนี้กำลังบ่มนะคะ ตัวนี้ กำลังบ่ม น้อยพ่อผู้ใหญ่อยู่บ้านไหมวันนี้น่ะ
สงสัยบ่อยู่
ก็ไปอะไร
ไปสวนเลยละมั้ง
นี่ ก็ต้องเป็นพรุ่งนี้แล้วเนาะ ไปหาพี่บุญนะ นี่นะคะ
เป็นไปจางอีแล้ว อ้าว
แบบ แบบสวนก็อย่างดีคักเลยนะ อยากได้จังเลยแบบนี้นะ คุณหมอก็ชอบอยู่นะ เดี๋ยวจะให้ผู้หญิงคนนี้ไป ไปอะไรวะ ไปขุดขุดให้
มันจะล้างผักกันแล้วนะ
ไปขุดให้นะคะ นี่ อันนี้สวนที่ที่เห็นนี่ก็คือเป็นพริกนะคะ เป็น เป็นพริกนะคะ เขาจะบ่มแบบนี้นะ เป็นปลูกแบบนี้นะคะ สู้สู้พิทักษ์มณี สู้สู้สู้ครับ ไปก่อน ขอบคุณมากนะคะ คุณพิทักษ์มณีนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสวนนี้
ตัวนี้คือมันน้อยแต่แกะไปเลย
โอ้ย เธอก็ <laughs> ขอบคุณนะ คนไหนที่เข้ามาชมนะคะ
อันนี้เมื่อให้อันลูกไผ่ฉัน
ลูกไผ่เธอนะใครน้อย
นั่งเท
โอ้
ทำก๋วยเตี๋ยวไง
อ๋อ ทำก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็เอาอยู่นี่บ่น้อย
อืม
อืม
สิบบาทกินได้หมดเรือนเลย
เนาะ คุ้มมันแบบแบบมันปลอดสารเคมีด้วยนะน้อย
ได้บ้าน
น้อยอันนี้ทำไมเธอไม่ขายให้หน่อยอันนี้นะ
อะไร
นี่ผักอันนี้
ขายขายยังไง
เอาเธอก็เด็ดขายเลยแล้วนี่
เด็ดบุเป็นได้ลิน่ะ
เออ นั่นแหละ ลิอะไร ลิดลิดเอานะ ซ้อยเอานะน้อย เด้อ เอาให้นะเด้อ
แล้วเธอทำดูสิเธอทำได้ไหมทำดูสิ
<laughs>
ทำเอาเองเลย
เห็นไหมเจ้าของสวนนะ บอกว่าให้เราทำเองนะคะทีนี้นะ
อืม
ทำเองสิ ทำเองสิเพิ่นว่า
ทำเองสิทำเองสิทำเลย
ทำเองสิ เดี๋ยวคุณแม่จะลองลิดดูนะคะ ทำยังไงน้อย
อย่าให้ผักฉันตายเด้อ
ไม่ตายหรอกเนาะท่านผู้ชม เอาเอาเอาเดี๋ยวนะคะ เอียเดี๋ยวทำยังไงเนาะเราจะได้เห็นอันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะทำซอยเอาบ่น้อยบ่
ซอยเอาซอยเอา เดี๋ยวเด้อจะหุดอุยผักก่อน
นี่นะคะ
โอ้ที่ปลูกพริกก็บ่ได้ปลูกได้ดี
<laughs>
ทำแล้ว
ปลูกพริกอีกแล้วน้อย เขาเรียกว่าสร้อย
เออ นั่นแหละ
สร้อยเอาเพราะว่าถ้าเราถ้าเราเด็ดเอาน่ะ
ซอยเอา
มันจะไม่โตเนาะน้อยเนาะ
อืม
เราต้องสร้อยออก เขาเรียกว่าสร้อยนะคะ แบบนี้ <laughs> เห็นหน้าอันใหญ่ๆเราจัง ขอโทษนะคะ ที่ให้เห็นหน้าอันใหญ่ๆของคุณหมอแอ๋วนะคะ ต้องขออภัยนะจ๊ะอืม อืม มันไปแล้วนี่
ที่ที่ไหนวะ
<laughs> เอาเลยนะน้อย
พักที่หลาย
ขี้ร้ายสิเลยเหอะ
นี้เกิดใหม่บงลง
มันก็สวยซ้ำนี้ละมันสวยซ้ำมันก็สวยกว่าเฮาบ่ได้ดอกน้อย แม่นบ่น้อย เธอสวยซ้ำเริ่มก็สวยซ้ำนั้นละน้อย
เหรอ
จ้ะ
ฉันคิดว่าฉันสวยที่สุดแล้วนะ
เออมันก็สวยเท่านี้แหละที่สุดนะ
<laughs> ฉันสวยที่สุดแล้วนะ
<laughs> ทำไมอะไรอะเยอะจัง
เป็นอย่างนี้ที่ได้ลูกที่นี่
โอ้ย เราก็ มาเยี่ยมชมแล้ว เราก็ น้อยต้องซอยตลอดเด้อดิ ขอบ ขอบคุณนะคะคนที่เข้ามาชมนะคะ
เด้อหดน้ำเด้อหดน้ำเด้อ
อ๋อน้อยเธอโฮสอันนี้เธอไม่ได้ใส่โบใส่บีเลย โอ๊ยนะ เธอก็
ใจบัวกะเจ็บหลัง
เออแมงความมันได้ยกนะน้อยเนาะ
หิวเบื่อมันสิได้
แมนโอ้เอาแบบนี้เลยบ่น้อยเธอนะ
อืม
สบายเถอะเนาะ อย่ามาถึงสันน้อยๆเอ้ย
โอ้ไม่ใช่สดนะอายานแต่ปสวยเถอะเนาะ
บอฉันอาบน้ำแล้วไง
<laughs>
เมื่อก็อาบอีกคือเก่าแล้ววะ สวัสดีค่ะคนที่เข้ามาชมนะคะนี่ไงได้แล้วนะคะ ได้แล้วนะจ๊ะ
ใช่นะนะมันเข้ามาสะของขันนะ
อืม
มันเข้ามามองเลย ตัวใหญ่เบิ่งเลย
น้อย ใส่อย่างเธอทัด อันนี้นี่พัก
วันนี้จักมันเข้ามาอยู่บุกไก่
สวัสดี
เธอพอหรือยัง
พอแล้ว
พอแล้วก็กลับบ้านแล้ว
ไม่เธอก็นับเลยราคาเท่าไหร่ฉันจะจ่ายให้เธอ ขอบคุณนะคะที่ ที่ ที่เก็บให้ <laughs> น้อยมีคนชม หนึ่งคน คนกดถูกใจสิบสามคนต้องขอขอบคุณนะคะที่กดถูกใจให้เรานะคะ ขอบคุณนะคะ
ถูกใจคุณหมอแอ๋วหรือถูกใจคนทำสวนผักเนาะ
กดใจเธอนั่นแหละ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวฉันน้อยใจนะ
กดถูกใจให้เธอนั่นแหละ นะคะ
อยากซอยดูฮะมันยังบ่ได้เอ็ดพอดีเธอมา
ซอยได้หน่อยเพราะว่ามันจะได้ติตึงขึ้นตึงขึ้นเนาะ
อืม วันนั้นอันแฟนเธอมานะเราจะได้อัน มักพริก <laughs> มักพริกปลูกมันยังบ่ได้เป็นพี่จังอยู่
ปีนี้ฉันบ่ได้ปลูกหลายไงบ่ได้ปลูกเลยแหละว่าไงนะ
ดูเลยมีแต่มักพริกห้าวเราว่าจะตำมักพริกสด
อืม แม่น ฮัลโหล บ่ได้ยิน
ไปไปไปกลับบ้านที่จะไปเลาะขายผัก
สู้ๆครับขอบคุณมากครับคุณโสพล เธอจะไปไหนน้อย
จะไปเลาะขายผักไง
เอา ไล่ไล่เงินของเราก่อนเด้อ
เอาหกสิบบาทพอละเพื่อน
อุ้ยเธอเอาให้มันอันนั้นเลย
อ้าวก็ตัวนั้นก็สี่สิบ
เออก็เอาให้มันถูกได้เธอเพราะว่าให้อืม
ก็เป็นห้าตัวนี้ก็เป็นหก
เออเอา
อันตัวนี้กับตัวนี้กับฉันให้เธอมากิน
ป๊าดให้ฉันมากิน
ที่เธอมา
ทอนมาให้เราอันนี้นะ
ที่เธอมาชมฉัน
จ้ะ
ไม่มีตังค์ทอนนี่
นี่นะคะ ไม่มีตังค์ทอนก็ต้องไปหาตังค์มาแลกมาทอนนะเดี๋ยวเธอก็เป็นนะเธอนะเดี๋ยวกว่าเราจะเราได้เจอกัน
เดี๋ยว
ขอบคุณนะคะคนที่เข้ามาชมนะคะสี่ท่านนะคะ
พอ
เบ้าบักหลายน้อย ขอบคุณนะคะ
กินได้เป็นเดือน <laughs> เล่มฉันมีไหมมีสี่สิบบาท
มีสิ คนเข้ามาชมทั้งสี่คน
ต้องทอนสี่สิบบาทนะ
ใช่
โอเป็นหกสี่
ใช่ขอบคุณนะคะคุณเพื่อน
ขอบคุณเช่นกันค่ะวันนี้เพื่อนฉันมาอุดหนุนค่ะ ถึงสวนเลยนะจ๊ะ
<chuckles>
ถึงแม้จะเป็นหมออาชีพเราต่างกันแต่เราไม่เคยทิ้งกันค่ะ
เราเป็นเพื่อนกันเนาะ
เป็นเพื่อนกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกัน
ทั้ง ทั้งแถมนะคะแบบเยอะมากเลยอย่างเยอะเลยนะคะแบบ
<laughs> ดูสิ
ทั้งทั้งทั้งฝากทั้งแถมนะ
มันหอมสิบบาทหาที่ไหนได้นี่
<laughs>
<laughs> แม่ค้าใจดีไง
แม่ค้าใจดีนะคะเพื่อนเราใจดีนะคะเพื่อนน้อยใจดี
ไป กลับบ้าน
เอาน้อยแล้วฉันละใส่อะไรสะ ถุงซันเดย์สน้อย
เอ้า เจ๊ถุงเธอตัวนั้น อืมหิ้วไปเลย
เอาแล้วตัวนี้เลยสะให้ตัวเออโอเคค่ะ
ตัวนี้ก็ใส่ตัวนี้
ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะน้อยอ่ะ แบบ ได้เยอะมากเลยนะคะแบบเยอะมากเลยนะคะดูสิหกสิบบาทนะคะ
<laughs> น้ำใจแบ่งปัน
แบบทั้งแถมเลยทั้งแบบอย่างเยอะเลยนะคะ
หมดจ้า
หมดจ้า หมดจ้า
ได้แต่ผักกาดซ้อยจ้า
ของแบบเขาดีมากเลยแบบหมดจ้านะคะ เราก็ นี่สวนของเพื่อนฉัน เรามาโชว์
<laughs>
น้อยเธอคือไม่เอาโทรศัพท์เธอมาถ่ายรูปมันลงเฟซไหม
โทรศัพท์ฉันมันเต็ม
ของฉันก็เต็ม
จะหลบไม่ได้ ลูกมาตั้งแต่หอไปแล้ว
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไร น้อยเอาขึ้นมาเดี๋ยวฉันยังแคปเอา น้อย อ่ะโอ้ยฉันอยากแคบแคบบ่ได้เว้ย
แบบนี้ไง
อ่ะถือก่อน ถือถือเด้อ เนี่ย เอาน้อย เอาขึ้นมาเลย พักนะ ทั้งพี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 ยกขึ้นมาทั้งพีเลยเอาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้เลย เดี๋ยวเอาตัวนี้เอาตัวนี้ โอ้ย หน่อยเอ้ย กระยาดอก
อืมอ้าว
บ่ได้กระยาดอกมะ มาของสันอันเลย
นี่ แล้วหลงของสันเลยเด้อ
เออเอาไปขายด้วยเถอะติ แต่ในลวกกินอร่อยมากเลยเนาะอันนี้นะ อ๋ออันนี้ก็จะหล่น มาเงืองมางางไปแล้วนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะอันนี้ก็คือเพื่อนเรานะคะ
จ้าบ๊ายบาย
บาย นะคะ เรากำลังจะออกไปจาก สวนผักของหล่อนนะคะ
มาพริกขึ้นใหญ่แล้วมาใหม่
แม้น
เอ็ดนั่นเลยเนาะไฟที่เข้าตลอดใช่ปะ
เราเราเพื่อนก็จะเอาผักที่ได้นี่นะเอาไปขายนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ ไปเลาะขายอีกทีนึงนะคะ นะคะ
เจนเห็นก็เจนกันหาย
หายถึง
เราจองพัก เราจองพักก็ได้
ก็ใครจองก่อนก็ได้คนนั้นก่อนนะคะ
แต่ได้วิญญาณของจิกไปเลย
ขอบคุณนะคะ หญิงน้อยนั่นนะคะ
แม่ลืมผักบุ้งเลย ขึ้นเดี๋ยวผักบุ้งก่อน
อ่ะ <laughs> ลืมผักบุ้ง ลืมผักบุ้งนะคะ หญิงน้อยลืมผักบุ้งนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับสิบห้าไลค์นะคะสิบห้ากดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ถือ
ผักบุ้งแท้